คำเตือน แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมาย
ครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยง channel อยู่นะครับผม มื้อนี้แอดมีแนวทางของหลวงปู่ 91 นะครับ ปู่ 91 ที่เพิ่นเป็นคนไปนั่งขอเลขจากปู่เพชรเงินให้เซียนขาประจำแต่ก่อนนี่ครับผม มื้อนี้เพิ่นมีแนวทางนะครับ มาให้เลขบ่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับผม อันนี้เป็นแนวทางนะครับ ให้ไปตัดเล่น ผู้มักกะจัด ผู้ขัดกะผ่านเด้อครับผม ของงวดประจำวันที่ 16 นะครับ เดือนกันยายนนี่แหละครับผม ผู้ใดสนใจก็ไปพิจารณาเบิ่งนะครับผม อันนี้เลขของหลวงปู่ 91 นะครับผม เอาครับผม ท้ายนี้ก็ขอให้ FC เฮาร่ำรวยเงินทอง มีเงินมีทองกันสุผู้สุคนครับผม เจอกัน EP หน้านะครับ สำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม